สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มากินหมูกระทะณร้านหมูกระทะร้านรื่นรมนะคะ บรรยากาศก็วิวสวยมาก
ตรงนั้นก็ได้
วันนี้เรามาตอนค่ำๆก็จะมีแบบแสงไฟ ร้านก็ตกแต่งบรรยากาศแบบสวยมาก อันนี้เมนูที่ร้านนะคะ ก็จะมีอาหารตามสั่งนะคะ นอกจากหมูกระทะก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะคะ อันนี้หมูกระทะที่เราสั่งก็จะมาแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำร้อนนะคะ ให้มันร้อน ใส่ให้ท่วมหม้อเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูกระทะที่เราสั่งมาเป็นชุดเล็กนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ก็จะมีหมูกุ้งปลาหมึกนะคะ แล้วก็สามชั้นด้วย อันนี้หมูกระทะเราก็แกะซีลออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเอาหมูนะคะ ไปย่างในกระทะนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่มันก่อนนะคะ แล้วก็เอามันโรยให้ทั่วๆกระทะนะคะ เพื่อให้แบบหมูมันจะได้ไม่ติดกระทะ อันนี้เป็นร้านที่เขาใหญ่นะคะ อันนี้เรามากิน สามสี่ รอบแล้วคืออร่อยมาก อันนี้เราก็จะทำการเอาหมูลงไปย่างแล้วนะ เราจะเอามันหมูสามชั้นลงไปย่างก่อนนะคะ เพื่อให้หมูมันจะไม่ได้ติดกระทะ อันนี้เราก็สั่งอย่างอื่นมากินด้วยนะคะ นอกจากหมูกระทะ ก็จะมีกับข้าว อาหารตามสั่งมากมายให้เราได้เลือกนะคะ อันนี้เราก็จะทำการย่างหมูต่อนะ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเต็มหม้อ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เห็ดเข็มทอง ใส่ผักไปค่ะ นี่ก็เราจะเอาผักกาดขาวนะคะ ใส่ลงไปตามไปด้วย
ได้ยัง
อันนี้ชุดผักที่เขาให้มาก็จะมีเห็ดเข็มทองผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อน แล้วก็มีไข่ไก่มาด้วยนะคะ กับเต้าหู้ อันนี้เราก็จะใส่ขึ้นช่ายนะคะ ให้มันหอม นี้ทำการใส่ผักลงไปแบบเยอะๆเลย ให้มันแบบสุกในครั้งเดียว
ซูมมาที่หม้อได้ปะ
หึ
ใส่ครบแล้วไง ซูมมาที่หม้อได้ปะ
อะไรนะ
ซูมมาที่หม้อให้มันเห็นหม้อ
อันนี้เราก็จะรอจนกว่าหมูแล้วก็ผักสุกนะคะ อันนี้บรรยากาศก็คือดีมาก หมูกระทะก็หอมมาก